โดยล่าสุดผู้นำชาติสมาชิกอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศได้ร่วมกันประชุมอีกครั้งในวันนี้ แม้ว่าประเทศอื่นจะส่งระดับผู้นำไปนะครับ แต่ว่าประเทศไทยส่งนายดอนประมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปร่วมประชุมแทนนายกรัฐมนตรีที่ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้ง โดยประเด็นเมียนมาที่ออกมาจากห้องประชุมนี้ต้องจับตาไปที่แถลงการหลังจากผู้นำอาเซียนหารือกันนะครับว่ามีลักษณะเนื้อหาไปในทิศทางใด แต่ว่าในช่วงการประชุมผู้นำอินโดนีเซียประธานาธิบดีโจโควิโดโดในฐานะประธานอาเซียนในปีนี้ได้กล่าวถึงสถานการณ์ในเมียนมาอย่างตรงไปตรงมาระหว่างการประชุมในวันนี้เลยครับ ผู้นำอินโดนีเซียบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเมียนมาไม่มีความคืบหน้าใดๆที่จะมีแนวโน้มเดินหน้าสู่สันติภาพได้เลยครับ ผู้นำอินโดนีเซียระบุในที่ประชุมว่าเขาต้องขอพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าการดำเนินการตามฉันทามติ ห้า ข้อที่อาเซียนตกลงกับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์เมื่อ สอง ปีก่อนไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรที่มีนัยสำคัญเลย ดังนั้นอาเซียนจะต้องดำเนินการตัดสินใจในขั้นต่อไปอย่างมีเอกภาพแล้ว การออกมาเปิดเผยของผู้นำอินโดนีเซียในฐานะผู้นำอาเซียนในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา อินโดนีเซียในฐานะประธานอาเซียนเนี่ยนะครับได้เริ่มเดินหน้าการแก้ปัญหาความรุนแรงในเมียนมาอย่างจริงจังแล้ว โดยระบุว่าอินโดนีเซียได้พูดคุยกับทุกฝ่ายในเมียนมาแล้ว และกำลังเดินหน้าเจรจากับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต่อไป อย่างไรก็ตามครับ ความเคลื่อนไหวนี้ยังเกิดขึ้นท่ามกลางการจับสังเกตนะครับว่าอาเซียนจะเปลี่ยนการเดินเกมต่อสถานการณ์ในเมียนมาหรือไม่ หลังจากในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาชาติสมาชิกอาเซียนหลายชาติ รวมถึงอินโดนีเซีย ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเราเห็นภาพชัดเจนว่าชาติสมาชิกอาเซียนหลายชาติเนี่ยมีท่าทีที่ต้องการให้อาเซียนดำเนินมาตรการที่แข็งกร้าวต่อรัฐบาลทหารเมียนมา เพื่อกดดันให้กองทัพเมียนมายุติการใช้ความรุนแรงต่อประชาชน แต่ถึงอย่างนั้นความรุนแรงต่อประชาชนก็ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่เราเห็นในข่าวมาตลอดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระยะหลังที่มีแนวโน้มรุนแรงมากยิ่งขึ้น ผ่านการโจมตีทางอากาศจนทำให้มีพลเรือนเสียชีวิตจำนวนมาก พอสถานการณ์เป็นแบบนี้ ประกอบกับท่าทีของผู้นำอินโดนีเซียที่เพิ่งเปิดเผยเมื่อไม่กี่วันก่อนที่ระบุว่าตัวเขาเองไม่เห็นด้วยกับการคว่ำบาตร แล้วก็จะเดินหน้ามาตรการการเจรจา เพราะเชื่อว่าการเจรจาเท่านั้นที่จะเป็นวิถีทางของการแก้ปัญหาได้ ถ้อยแถลงของผู้นำอินโดนีเซียในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาก็เลยทำให้เกิดคำถามแหละครับว่าต่อไปนี้อาเซียนจะลดบาร์ที่เคยแข็งกร้าวต่อรัฐบาลทหารเมียนมา แล้วไปเป็นเรื่องของการเจรจาเปิดช่องทางการเจรจามากขึ้นหรือไม่ อย่างไรก็ตามข้อถกเถียงว่าอาเซียนจะลดบาร์ ความแข็งกร้าวเพื่อเดินหน้าสู่การเจรจานั้นก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นด้วยนะครับ มีรายงานว่าในระหว่างการประชุมสุดยอดอาเซียนไม่ได้มีผู้นำชาติอาเซียนที่เห็นพ้องกับการแก้ปัญหาในเมียนมาแบบนี้กันทุกคนครับ ท่าทีหนึ่งที่สะท้อนเรื่องนี้มาจากรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียที่ระบุว่ากรณีของเมียนมาเป็นเรื่องสำคัญ แต่มันก็จำเป็นที่จะต้องเดินหน้าไปด้วยกันหมดทุกชาติอาเซียนด้วย หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าที่ประชุมที่เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียในครั้งนี้พูดคุยเกี่ยวกับแนวทางของการแก้ปัญหาในเมียนมาต่อไปเนี่ย ไม่เป็นเอกภาพหรือไม่ มีชาติที่ไม่เห็นด้วยหรือไม่ ก็เลยมีเสียงที่ออกมาบอกว่าการเดินหน้าเรื่องเมียนมาเนี่ยมันจะต้องเดินหน้าไปพร้อมๆกันทุกชาตินะ ต้องเป็นเอกภาพนะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันยังไม่เป็นเอกภาพหรือเปล่า ขณะที่เลขาธิการอาเซียนระบุแบบนี้นะครับว่าการประชุมคู่ขนานที่เกี่ยวข้องกับเมียนมาที่จัดขึ้นระหว่างการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งนี้ มีเป้าหมายเพื่อยุติความรุนแรง มีเป้าหมายเพื่อหาทางส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม มีเป้าหมายเพื่อการเดินหน้าในการเจรจากับทุกฝ่าย โดยยังจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลทหารเมียนมา เลขาธิการอาเซียนยอมรับว่าในกรณีของเมียนมานี้ไม่ใช่เรื่องที่จะจัดการได้โดยง่าย ก่อนจะเปรียบเลยเหมือนกับกรุงโรมที่ไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว แต่สิ่งที่เป็นพื้นฐานก็คือต้องหาทางยุติความรุนแรงในเมียนมาให้ได้ ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย หนึ่ง อาเซียนจะลดบาร์ใช่ไหม อาเซียนจะลดบาร์จากท่าทีที่แข็งกร้าวให้ซอฟต์ลงเพื่อเหมือนเป็นการเปิดประตูให้กว้างขึ้นสู่การเจรจากับทุกฝ่ายหรือไม่ สอง อาเซียนกำลังจะไปแตะไปจับมือไปมีส่วนร่วมกับรัฐบาลทหารเมียนมาหรือเปล่า อันนี้เป็นสองคำถามที่ดูเหมือนว่าสถานการณ์จากการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งนี้ทำให้คนตั้งคำถามแล้วก็มองภาพของอาเซียนว่าอาเซียนจะเปลี่ยนเกมแบบนี้จริงๆหรือไม่ เรื่องนี้มีคำตอบนะครับ เพราะว่าไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะเข้ารายการ Worldwide Live เนี่ยประธานาธิบดีอินโดนีเซียเพิ่งออกมาแถลงข่าวอีกครั้ง และเขาก็เป็นคนที่ออกมาตอบคำถามสื่อมวลชนที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับท่าทีของอาเซียนที่จะมีต่อกรณีของเมียนมาต่อจากนี้ด้วย คำถามหนึ่งน่าสนใจมากเลยครับ เป็นคำถามที่มาจากผู้สื่อข่าว ซี เอ็น เอ ก็คือ Channel News Asia ซึ่งเป็นสื่อของสิงคโปร์ ตั้งคำถามถึงผู้นำอินโดนีเซียในฐานะประธานอาเซียนในลักษณะที่ว่าที่ผ่านมาอาเซียนไม่ได้เปิดทางให้ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาเข้าร่วมการประชุม ก็คือปล่อยเก้าอี้ของเมียนมาว่าง เพื่อเป็นการประท้วงไกลๆถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในเมียนมา แต่ว่าในอนาคตเนี่ยอาเซียนจะเปลี่ยนท่าทีนี้ไหม หรือว่าอาเซียนจะเปิดทางให้ผู้นำเมียนมากลับเข้าร่วมการประชุมอาเซียนหรือไม่ หรืออาเซียนจะเปิดทางให้รัฐบาลทหารเมียนมามีส่วนร่วมกับอาเซียนมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่า ก็เรียกได้ว่าเป็นคำถามที่แทงตรงไปกลางใจของสิ่งที่หลายคนสงสัยในตอนนี้เลยนะครับ ว่าการลดบาร์ของอาเซียนเนี่ยเท่ากับว่าจะไปแตะมือกับรัฐบาลทหารเมียนมาหรือไม่ ประธานาธิบดีอินโดนีเซียได้ตอบคำถามนี้โดยชี้นะครับว่าบรรดาผู้นำอาเซียนยังเห็นตรงกันว่าจะไม่เชิญพลเอกอาวุโสมินอองไลน์เข้าร่วมการประชุมอาเซียนในวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง และอินโดนีเซียจะเดินหน้าแนวทางการทูตแบบเงียบๆในการเจรจากับทุกฝ่ายต่อไปตามฉันทามติห้าข้อ โดยอาเซียนหวังว่าเมียนมาจะยึดถือคำมั่นสัญญาในทางการเมืองที่จะเจรจากันภายในด้วย ผู้นำอินโดนีเซียย้ำประโยคหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ ผู้นำอินโดนีเซียบอกว่าสิ่งที่อาเซียนจะไปมีส่วนร่วมกับฝ่ายใดๆก็ตามเพื่อแก้ปัญหาเมียนมา การไปมีส่วนร่วมดังกล่าวเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเป็นการไปรับรองความชอบธรรมของฝ่ายใดๆทั้งสิ้น ตรงนี้ไฮไลท์ครับ ตรงนี้เป็นประโยคที่เป็นประโยคสำคัญ และเป็นประโยคที่ผมเอามาเกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงต้นรายการว่า นี่คือหนึ่งในชั้นเชิงทางการทูตที่เหนือชั้นของอินโดนีเซียพอสมควรหรือไม่ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการที่เขาไฮไลท์แบบนี้ การที่เขาบอกว่าอินโดนีเซียจะเข้าไปเจรจากับทุกฝ่าย อินโดนีเซียจะเข้ามามีส่วนร่วมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับปัญหาในเมียนมา ไม่ได้หมายความว่าไปสร้างความชอบธรรมเลย เรื่องนี้ชัดเจนมากขึ้นถ้าเราไปฟังแถลงข่าวช่วงต่อมาเป็นการแถลงข่าวที่นางเรตโนมาซูดีรัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียก็คือคนซ้ายของจอเนี่ยแหละครับเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศหญิงที่อาจถือได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญของอินโดนีเซียที่จะเข้าไปแก้ปัญหาในเมียนมาโดยเฉพาะ เธอได้ย้ำในการแถลงข่าวครั้งนี้น่าสนใจมากเลยนะครับเธอย้ำว่าการที่หลายฝ่ายมองว่าการดำเนินการตามฉันทามติห้าข้อ ไม่มีความคืบหน้า วิจารณ์กันตรงๆนั่นแหละว่าอาเซียนเนี่ยไม่มีความคืบหน้าในการแก้ปัญหาเมียนมาเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นรัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียบอกว่าแม้จะไม่มีความคืบหน้าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอาเซียนจะยอมแพ้โดยเฉพาะนี่ไม่ได้หมายถึงอาเซียนจะยอมแพ้ต่อหลักการตามกฎบัตรอาเซียนแม้แต่น้อย รัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียย้ำนะครับว่านับตั้งแต่ก่อตั้งอาเซียนชาติสมาชิกล้วนมีความผูกพันระหว่างกันไม่ว่าจะเป็นการผูกพันในเรื่องของหลักนิติรัฐการผูกพันในเรื่องของประชาธิปไตยและการผูกพันในเรื่องของการดำเนินการตามรัฐธรรมนูญ รัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียย้ำว่าภายใต้การสนับสนุนของอาเซียนอินโดนีเซียจะเดินหน้าการมีส่วนร่วมกับทุกฝ่ายในวิกฤตเมียนมาดังนั้นคำมั่นสัญญาของอาเซียนยังคงมีจุดยืนเดิมคือการช่วยชาวเมียนมาให้เข้าถึงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและอาเซียนจะต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ นี่แหละครับ นี่คือท่าทีล่าสุดของอินโดนีเซีย นี่คือท่าทีโดยเฉพาะคำที่ผู้นำอินโดนีเซียบอกว่าการไปร่วมมือกับทุกฝ่ายเพื่อหาทางเจรจาแก้ปัญหาในเมียนมา การไปร่วมมือไม่ได้หมายความว่า ไปสร้างความชอบธรรมให้กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คำว่าการเข้าไปมีส่วนร่วม ไม่ได้หมายความว่าจะไปการจะเป็นการสร้างความชอบธรรมนั้น เป็นคำพูดกลางนะครับ เป็นคำพูดกลางที่รัฐบาลอินโดนีเซียคงจะต้องการสื่อสาร ไปถึงทั้งรัฐบาลทหารเมียนมาด้วยการบอกว่าการที่ฉัน เข้าไปคุยกับคุณเนี่ย ไม่หมายความว่าฉันรับรองคุณว่ามีความชอบธรรมนะ เช่นเดียวกันครับ อินโดนีเซียก็คงต้องการสื่อสารไปที่ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมา ว่าบอกบอกว่าการที่อินโดนีเซียเข้าไปคุยคุยกับคุณอีกฝ่ายเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าเราเข้าไปสร้างความชอบธรรมให้ฝ่ายต่อต้านการรัฐประหารในเมียนมานะ นี่คือท่าทีที่สำหรับผมเองแล้ว มองว่าเป็นชั้นเชิงที่น่าสนใจมาก และก็เป็นชั้นเชิงที่สะท้อนให้เห็นอีกภาพหนึ่งว่า การเดินหน้าเจรจาของอินโดนีเซียที่หวังจะไปคุยกับทุกฝ่าย คงจะเริ่มเกิดขึ้นแล้ว การคุยกับทุกฝ่ายดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นจริงๆแล้ว ภายใต้การนำของอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นประธานอาเซียนในปีนี้ แต่แน่นอนนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ สำหรับคนที่ติดตามสถานการณ์ในเมียนมา และมองว่าการดำเนินการเจรจามันจะเป็นยังไงต่อ มันก็คงจะไม่มีข่าวออกมามากนะ เพราะว่าอินโดนีเซียประกาศแล้วครับ ว่าการดำเนินการทางการทูตของอินโดนีเซียต่อเมียนมาต่อจากนี้ จะเป็นการดำเนินการแบบเงียบๆ ก็คือไม่กระตกกระตาก ก็คงจะไม่มีข่าวอะไรที่หลุดลอดออกมามากนักต่อจากนี้ คงจะเน้นการเข้าไปพูดคุยจริงๆ ลงพื้นที่จริงๆ คุยกับทุกฝ่ายจริงๆ แล้วเอาผลมาสรุปรวบรวบยอดอีกที สิ่งที่ผมบอกว่าดูเหมือนว่าอินโดนีเซียคงจะมีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับทุกฝ่ายแล้วจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลทหารเมียนมา หรือฝ่ายต่อต้านการรัฐประหารเนี่ย ที่เป็นหลักฐานยืนยันเรื่องนี้อีกเรื่องก็คือท่าทีของฝ่ายต่อต้านการรัฐประหารเมียนมานะครับ ก็คือรัฐบาลเอกเอกภาพแห่งชาติของเมียนมาหรือว่า เอ็น ยู จี ซึ่งถือได้ว่าเป็นรัฐบาลเงาของเมียนมา ออกมาตอบรับสิ่งที่อินโดนีเซียเดินหน้า โดยระบุว่ารัฐบาลเงาของเมียนมาตอบรับแผนสันติภาพอาเซียน แต่ก็ยังคงไม่ไว้วางใจฝ่ายทหารนะครับ โฆษกรัฐบาลเงาเมียนมาแสดงการตอบรับเชิงบวกต่อความพยายามของอินโดนีเซียที่เป็นประธานหมุนเวียนของอาเซียน ที่ต้องการให้เกิดการเจรจาสันติภาพในเมียนมา แต่รัฐบาลเงาของเมียนมาก็ยังไม่มีความเชื่อใจฝ่ายตรงข้ามที่เป็นรัฐบาลทหารซึ่งปกครองเมียนมาขณะนี้ โฆษกรัฐบาลเงาจาวซอกล่าวว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดต่อการเจรจาสันติภาพก็คือรัฐบาลทหารเมียนมาครับ จาวซอกล่าวว่ารัฐบาลทหารพยายามทำให้นานาชาติเข้าใจผิดอย่างที่เคยเกิดขึ้นกับแผนสันติภาพห้าข้อที่ฝ่ายกองทัพเมียนมาตกลงร่วมกับอาเซียนไม่กี่เดือนหลังจากการที่ทำรัฐประหารและนำไปสู่ความวุ่นวายในประเทศ อย่างไรก็ตามแผนสันติภาพนี้ก็ล้มเหลวและยังไม่ถูกบังคับใช้อย่างเต็มที่ นั่นทำให้โฆษกรัฐบาลเงาของเมียนมาระบุว่ารัฐบาลทหารเมียนมาไม่เคยรักษาสัญญาครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.